เรื่องหมากับอาหารเย็นของเจ้านาย หมาตัวหนึ่งเรียนรู้ที่จะคาบอาหารเย็นไปให้เจ้านายของมันทุกวัน มันซื่อสัตย์ต่อหน้าที่อย่างยิ่ง แม้ว่ากลิ่นหอมหวนของอาหารดีๆในตะกร้าจะเย้ายวนมันเพียงใดก็ตาม บรรดาหมาในละแวกนั้นเฝ้าสังเกตเห็นมันคาบตะกร้า และแล้วในไม่ช้าก็พบว่ามีอะไรอยู่ในนั้น พวกมันจึงพยายามแย่งชิงอาหารมาจากเจ้าหมาหลายครั้งหลายหน แต่หมาก็ปกป้องอาหารอย่างซื่อสัตย์เสมอมา จนกระทั่งวันหนึ่ง หมาทุกตัวในละแวกนั้นพากันรวมตัวไปดักเจ้าหมาอยู่กลางทางที่มันคาบตะกร้ามา มันพยายามวิ่งหนี ทว่าท้ายที่สุดมันก็หยุดเพื่อลองเจรจา เป็นความผิดของมันแท้ๆ เพราะไม่ช้า ไม่ช้าพวกหมาหมู่ก็ทำให้เจ้าหมารู้ตัวเอง ช่างน่าขันเสียจนมันต้องยอมวางตะกร้าและจัดการเขมือบเนื้อย่างชิ้นใหญ่ที่ตั้งใจจะนำไปเป็นอาหารของเจ้านาย เยี่ยมมาก เจ้าหมาพูดขึ้น พวกเจ้าเอาส่วนที่เหลือไปแบ่งกันนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ายอมเจรจาหาเหตุผลกับสิ่งเย้ายวนใจ เรื่องลากับพ่อค้าเกลือ พ่อค้าเกลือขี่ลาของเขาจากชายฝั่งกลับบ้านพร้อมเกลือหอบใหญ่ จนกระทั่งมาถึงแม่น้ำสายหนึ่ง ซึ่งมีทางน้ำตื้นๆพอให้ข้ามไปได้ พวกเขาเคยข้ามแม่น้ำสายนี้มาหลายครั้งแล้ว โดยไม่เกิดเหตุเภทภัยอันใด แต่ในครั้งนี้เจ้าลากลับลื่นเสียหลักลงไปในน้ำครึ่งตัว เมื่อพ่อค้าเกลือช่วยฉุดให้มันยืนขึ้นได้อีกครั้ง เกลือมากมายก็ละลายไปกับสายน้ำแล้ว เจ้าลารู้สึกยินดีปรีดาเมื่อรู้สึกว่าภาระของมันเบาลงไปมาก มันจึงจบการเดินทางด้วยความเบิกบานใจ วันต่อมาพ่อค้าก็ไปซื้อเกลือมาอีกหอบ และในระหว่างทางกลับ เจ้าลาจดจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นตรงทางข้าม มันจึงจงใจทิ้งตัวลงไปในน้ำ คราวนี้มันกำจัดภาระของมันได้เกือบหมดเลยทีเดียว พ่อค้าโกรธขึ้นมาทันใด เขาจึงหันลากลับไปยังชายฝั่งอีกครั้ง หนนี้เขาหอบเอาฟองน้ำสองตะกร้าใหญ่ๆ วางไว้บนหลังลา และเมื่อถึงทางข้าม เจ้าลาก็แกล้งล้มอีกครั้ง ครั้นเมื่อตะกายลุกขึ้นมาได้ เจ้าลาผู้น่าสมเพชก็ลากตัวเองกลับบ้านพร้อมสัมภาระที่หนักกว่าเดิมถึงสิบเท่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าวิธีการเดียวกันไม่อาจใช้ได้กับทุกสถานการณ์ เรื่องสิงโต หมี และหมาป่า ขณะที่หมีตัวใหญ่ ตัวหนึ่งวิ่งตรงหลีเข้ามาเพื่อที่จะขย้ำไก่ สิงโตอีกตัวก็กระโจนมาอีกทิศทางหนึ่ง เพื่อจู่โจมเหยื่อตัวเดียวกัน ทั้งสองห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดเพื่อรางวัลชิ้นนี้ จนต่างได้รับบาดแผลมากมาย ถึงกับล้มลงไปกองหมดอย่างหมดเรี่ยวแรง จะต่อสู้ต่อไป ทันใดนั้นเอง หมาป่าก็วิ่งออกมาคว้าไก่ แล้ววิ่งเตลิดไปอย่างเร็วที่สุด เท่าที่จะเร็วได้ ขณะที่สิงโตและหมีได้แต่พึ่งตามองด้วยความเดือดดาล ไม่อาจทำอะไรได้ จะดีกว่าสักแค่ไหนนะ พวกมันกล่าว หากเรารู้จักแบ่งปันกันฉันมิตร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ลงแรงใช่ว่าจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เสมอไป เรื่องหนูกับช้าง หนูตัวหนึ่ง วิ่งเที่ยวเล่นไปตามเส้นทางเสด็จของพระราชา มันเป็นหนูที่ยโสโอหังมาก เมื่อดูจากขนาดตัวที่เล็กและชื่อเสียงแย่ๆ เหมือนที่หนูทุกตัวเป็น มันเดินไปตามทาง ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในท่อ มันก็รู้สึกได้ว่าบนถนนมีเสียงอึกกระทึกครึกโครม ไม่นานนักขบวนอันยิ่งใหญ่ก็ปรากฏแก่สายตา เป็นขบวนเสด็จของพระราชาและบรรดาข้าราชบริพารของพระองค์นั่นเอง พระราชาทรงช้างตัวใหญ่ประดับประดาอย่างหรูหรา สุนัขและแมวของพระองค์ คนกลุ่มใหญ่พากันแห่ตามขบวนเสด็จ พวกเขาสุดจะปลาบปลื้มกับช้างทรง ขณะที่เจ้าหนูกลับไม่มีใครเหลียวแลสักนิด มันรู้สึกเสียหน้าเหลือเกิน งี่เง่าอะไรเช่นนี้ มันร้อง มองข้าสิ แล้วพวกเจ้าจะลืมเจ้าช้างงุ่มง่ามนั้นอย่างรวดเร็ว เพราะขนาดอันใหญ่โตของมัน ใช่ไหมล่ะ ที่ทำให้พวกเจ้าตาโต หรือเป็นเพราะหนังยับย่นของมัน ทำไมข้าก็มีตา มีหูและมีขาเท่ากับมัน ข้าก็มีความสำคัญและทันใดนั้น แมวของพระราชาก็เห็นมันเข้าพริบตาต่อมา เจ้าหนูก็รู้ว่ามันหาได้มีความสำคัญอันใดเทียบกับช้างไม่ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แค่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ในบางเรื่องไม่ได้ทำให้เราเป็นคนยิ่งใหญ่เลยแม้แต่น้อย เรื่องลากับหมาน้อย กาลละครั้งหนึ่ง มีลาตัวหนึ่งซึ่งเจ้านายของมันเลี้ยงหมาตัวเล็กๆเอาไว้ด้วย เจ้าหมาตัวนี้เป็นที่โปรดปรานของเจ้านายมาก เขาลูบหัวมัน อีกทั้งยังพูดจาดีๆกับมัน และให้อาหารกินเล็กๆน้อยๆ จากจานของเขาอีกต่างหาก ทุกวันเจ้าหมาจะวิ่งไปหาเจ้านาย กระโดดโลดแล่น เต้นด้วยความรื่นเริง และกระโจนเลียมือตลอดจนใบหน้าของเขา เจ้าลาเห็นทั้งหมดนี้ด้วยความรู้สึกขุ่นเคืองใจยิ่งนัก แม้ว่ามันจะได้กินอย่างดี แต่มันก็ต้องทำงานหนักในขณะที่เจ้านายแทบไม่เห็นหัวมันเลย ดังนั้นลาขี้อิจฉาจึงนึกเอาเองด้วยสมองโง่ๆของมันว่า ทั้งหมดที่ต้องทำเพื่อเอาชนะใจเจ้านายคือทำตัวให้เหมือนหมา ดังนั้นวันหนึ่ง มันจึงออกจากคอกของมันและเดินกุบกับเข้าไปในบ้านด้วยความกระตือรือร้น ครั้นเห็นเจ้านายนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร มันก็ดีดส้นเท้าพลางส่งเสียงร้องดัง แหบแห้งกระโดดโลดเต้นไปรอบๆโต๊ะ อย่างน่าเวียนหัวสร้างความรำคาญใจยิ่งนัก จากนั้นมันก็วางขาหน้าลงบนเข่าของเจ้านายและแลบลิ้นออกมาเลียใบหน้าของเขา อย่างที่มันเคยเห็นเจ้าหมาทำ แต่น้ำหนักตัวของมันทำให้เก้าอี้หัก แล้วทั้งเจ้าลาและเจ้านายก็ล้มกลิ้งลงไปกองท่ามกลางจานชามที่หล่นแตกกระจายลงมาจากโต๊ะ ผู้เป็นนายตกใจกับพฤติกรรมแปลกๆของเจ้าลามาก จึงร้องขอความช่วยเหลือ ไม่นานคนรับใช้หลายคนก็ได้ยินเสียงร้อง เมื่อพวกเขาเห็นเจ้านายกำลังตกอยู่ในอันตราย จากเจ้าสัตว์งุ่มง่าม พวกเขาก็ช่วยกันฉุดลากเจ้าลาขึ้นมา ลงมือเตะและตีมันกลับไปเข้าคอก พวกเขาก็ปล่อยมันไว้ณที่นั้น ทิ้งให้มันคร่ำครวญกับความโง่เขลา ซึ่งไม่ได้นำอะไรมาให้มันเลย นอกจากการกระหน่ำทุบตี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พฤติกรรมซึ่งยอมรับได้สำหรับคนหนึ่งอาจหยาบคายและเสียมารยาทกับอีกคนหนึ่ง จงอย่าพยายามทำให้ผู้อื่นชื่นชอบด้วยการกระทำตัวขัดกับบุคลิกและธรรมชาติของตัวเอง เรื่องมารดากับหมาป่า เช้าตรู่วันหนึ่ง หมาป่าหิวโซเดินด้อมด้อมมองมองอยู่แถวบ้าน มันได้ยินเสียงเด็กร้อง และได้ยินเสียงผู้เป็นมารดากล่าวว่า ลูกเอ๋ยหยุดร้องได้แล้ว ไม่อย่างนั้นแม่จะเอาเจ้าให้หมาป่ากิน หมาป่าทั้งประหลาดใจแต่ก็ยินดีที่จะได้กินมื้ออร่อย จึงนั่งอยู่บริเวณบ้านคาดหวังทุกวินาทีว่า แม่จะส่งลูกออกมาให้มัน แต่แม้ว่าเจ้าหนูน้อยจะร้องไห้งอแงต่อไปเพียงใด เจ้าหมาป่าก็ได้แต่รอคอยทั้งวันอย่างสูญเปล่า และแล้วเมื่อถึงยามราตรีมันก็ได้ยินเสียงมารดาของเด็กอีกครั้งขณะที่นางนั่งลงใกล้ๆหน้าต่าง เพื่อร้องเพลงกล่อมลูกน้อยให้หลับ นั่นลูกรักดูนั่นสิ เจ้าหมาป่ามาเอาตัวเจ้าไปไม่ได้หรอก ไม่ไม่มีทาง พ่อเจ้ากำลังจ้องอยู่ และพ่อก็จะฆ่ามัน ถ้ามันเข้ามาใกล้ จากนั้นไม่นานผู้เป็นพ่อก็โผล่ออกมาให้เห็นจากในบ้าน ดีแต่ว่าเจ้าหมาป่ารู้จักวิ่งหนีอย่างชาญฉลาด จึงรอดจากฝูงหมามาได้อย่างหวุดหวิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงอย่าเชื่อทุกอย่างที่ได้ยิน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนิทานธรรมะจนจบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ